เจริญพร หลวงพี่พระมหาอธิบุตร ธมฺมปุงคโว ได้เข้ารับการศึกษาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นประธานสภานิสิตดูแลความเป็นอยู่ของพระนิสิต และในปีนี้เมื่อจบการศึกษาแล้ว ก็ได้มารับบุญเป็นพระพี่เลี้ยงของพระนิสิตชั้นปีที่หนึ่ง ในศูนย์พุทธศาสตร์ศึกษา DCI นี้ ตลอดเวลาที่หลวงพี่ได้ศึกษา หลวงพี่รู้สึกประทับใจมากๆเลยก็คือ สังคมที่เป็นกัลยาณมิตร เพราะว่าโดยทั่วไปแล้วแต่ละสถานศึกษาเนี่ยสามารถมีระบบการจัดการในเรื่องอาหาร ในเรื่องที่พักอาศัยได้ แต่ว่าในเรื่องของสังคมและบรรยากาศเป็นสิ่งที่ทำได้ยาก เพราะว่าแต่ละคนมีมุมมองมีความคิดที่ต่างกัน การจะหล่อหลอมให้แต่ละคนกลมเกลียวกันนั้นทำได้ยาก แต่ว่าที่ศูนย์พุทธศาสตร์ศึกษา DCI มีวิธีการที่ทำให้พระนิสิตท่านมีความสามัคคีกัน หลวงพี่เมื่อได้เห็นภาพของพระนิสิตที่ท่านมีความสามัคคีกัน ก็ทำให้เกิดความประทับใจอย่างยิ่ง เหมือนกับพุทธพจน์ที่ว่า สุขาสังคสะสามัคคี ความพร้อมเพรียงของหมู่ทำให้เกิดสุข มีพุทธพจน์บทหนึ่งที่เราได้ยินกันเป็นประจำว่านัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี หลวงพี่ได้เห็นสาธุชนเดินทางมาทำบุญสนับสนุนการศึกษาพระภิกษุสามเณรที่นี่กันเป็นประจำ ก็ทำให้เกิดความสบายใจว่า พระภิกษุสามเณรท่านมีหน้าที่ที่จะศึกษาเล่าเรียนธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านำมาพัฒนาตนเอง แล้วก็เทศสอนให้สาธุชนต่อไป ฝ่ายสาธุชนเองก็มีจิตศรัทธาหมั่นทำบุญ แล้วก็เลี้ยงดูท่านให้ได้มีโอกาสศึกษาเล่าเรียนธรรมะอย่างเต็มที่ เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยความเจริญรุ่งเรืองก็จะเกิดกับพระพุทธศาสนาได้ และพลานิสงส์ผลบุญนั้นก็จะอำนวยผลให้ทุกท่านถึงความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิต สุดท้ายนี้กระผมกราบขอบพระคุณในความเมตตาของหลวงพ่อธรรมชโย หลวงพ่อทัตตชีโว ที่มีดำริให้จัดตั้งศูนย์พุทธศาสตร์ศึกษา DCI ให้พระภิกษุสามเณรท่านได้ศึกษาเล่าเรียนธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และขออนุโมทนาบุญต่อสาธุชนทุกท่านที่ทำบุญสนับสนุนการศึกษาด้วยผลบุญนั้นขอให้สาธุชนทุกท่านถึงความเจริญรุ่งเรืองในธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายิ่งยิ่งขึ้นไป ขอเจริญพร